มาดูกันว่ามีเครดิตอยู่ห้าร้อยบาทหรือสำหรับคนที่มีงบน้อยแล้วก็ เติมหลักร้อยว่าเราควร เล่นยังไงเล่นแบบไหนอันนี้ขอเลือกห้องนี้ละกันเพราะว่า ไพ่มาในลักษณะ สองถึงสาม ตัดไม่เกินสามตัดดูช่องบิ๊กนะคะ ช่องบิ๊กตอนนี้ที่เราเห็นก็คือสูงสุดแค่สามตัดแต่ว่า เกมมันเดินมาเยอะแล้วประมาณนี้อาจจะท้ายๆเกมเนี่ยเกมอาจจะเปลี่ยนเป็น มั่ว แล้วก็อาจจะเป็น
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
แบบมังกรก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังแล้วก็ดูหลายๆอย่างประกอบไปด้วย
Player ศูนย์แต้ม Banker ศูนย์แต้ม Player ศูนย์แต้ม Banker
อันนี้เราดูไปก่อนนะคะ
ศูนย์แต้ม Player ศูนย์แต้ม Banker Banker เป็นฝ่ายชนะ
ถ้าแดงมาเนี่ยให้เราคิดว่ามันเดินปิงปองอะค่ะ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ตาต่อไปมันต้องเป็นน้ำเงินค่ะใส่น้ำเงินไปสองร้อยนะคะแต่ว่าคนอื่นให้ใส่แค่ห้าสิบบาทนะคะเพราะว่า ถ้ามันพลาดมันจะสามารถทบได้แต่ของพี่พี่มั่นใจว่าตัวนี้ น่าจะเป็นน้ำเงินแล้วล่ะก็เลยใส่ไปสองร้อย ถ้าวันหนึ่งเราอยากได้กำไรแค่สามร้อยห้าร้อย
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
แค่เราเล่นให้ชนะ ไม่ถึงสิบตาเราก็ได้แล้ว
Player หนึ่ง Banker แปด Player สี่แต้ม Banker สามแต้ม Player ห้าแต้ม Banker
เนี่ยค่ะ น้ำเงินนะคะ
สองเป็นฝ่ายชนะ
เดินเป็นปิงปองนะคะตอนนี้ก็บวกมาสองร้อยแล้วนะคะ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ทีนี้เรามาดู ประวัติมันเนี่ยบริเวณเนี่ยมันเคยเดินปิงปอง ไปกดผิด เนี่ยดูประวัติมันมันเคยเดินปิงปองสูงสุดคือสามตานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันหนึ่งสองสามแล้ว แล้วบวกกับว่าอันล่างสุด ห้องเดิมไหมเนี่ยห้องเดิมแหละอันล่างสุดนี้คิดว่าน่าจะเป็น แดงนะคะ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
น่าจะเป็นแดงอีกตัวแล้วก็ขึ้นขึ้นแดงอะค่ะ
Player สี่ Banker แต้มศูนย์ Player แต้มศูนย์ Banker แต้มหกแต้ม
บวกนะคะ
Player เป็นฝ่ายชนะแต้ม
ตอนนี้เราก็มีกำไรอยู่ที่สี่ร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากได้กำไรแค่วันสามร้อย
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ห้าร้อยตอนนี้ก็สามารถถอนได้เลยนะคะ ตาเนี้ยเราดูประวัติมันก็คือมันเดินปิงปองสูงสุดเนี่ย สามนะคะนี่ก็สามเพราะฉะนั้นตานี้มันต้องขึ้นแดงค่ะ ขอเอากำไร ทบไปนะคะ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
แล้วบวกกับช่องบนเนี่ยมันคล้ายๆว่า แนวนอนเนี่ยจะเดินแดงอยู่ด้วย
Player ศูนย์แต้มแปด Player หนึ่ง Banker สี่แต้ม Player เป็นฝ่ายชนะ แต้ม
บวกนะคะ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ก็ ตอนนี้ก็บวกไปสามตาแล้วกำไรอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท เจ็ดร้อย ที่ว่าเจ็ดร้อยแปดสิบอะค่ะ กำไรอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบซึ่งก็ ก็น่าจะได้แล้วสำหรับบางคน อันนี้ถ้าดู ถ้าดูตานี้ก็คือน่าจะแดงอะค่ะ แต่ไม่มั่นใจมากก็ขอใส่ไปสองร้อยนะคะ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสองตัดอยู่ มันไม่รู้ว่าจะขึ้นสามไหม
Player ห้า
แต่อันนี้ก็คือเดา
แต้มศูนย์ Player สี่แต้ม Banker ศูนย์แต้ม
เดาไปนะคะ
Player หกแต้ม Banker เป็นฝ่ายชนะ
ก็ยังได้อยู่ อันนี้ก็คือกำไรก็ เก้าร้อยแล้ว สำหรับบางคนก็ควรหยิบได้แล้ว
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
แต่ตรงนี้มันมาแบบสามตัดซึ่ง สาม สามตัดเนี่ยมันครบแล้ว เพราะฉะนั้นตานี้ ต้องเป็นน้ำเงินค่ะ อันนี้คือตานี้เข้าก็คือ ถอนเลยนะคะ
Player แปดแต้ม
ตานี้เข้าหรือไม่เข้าก็คือถอนนะคะ เพราะว่า
Banker ศูนย์ Player
ถ้ามันเริ่มตายเนี่ยหมายถึงว่า
สี่ Banker สามแต้ม Player
เราเริ่ม
หกแต้ม
เริ่มดวงไม่มีแล้วแต่ปรากฏว่ามันเข้าก็แค่นี้ค่ะ
Banker สามเป็นฝ่ายชนะ
ก็ถอนได้ ง่ายๆแค่นี้ค่ะ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
อยู่ที่การเลือกห้อง นี่ตาต่อไปถ้าจะเล่นก็ อาจจะขึ้นน้ำเงิน หรือเป็นแดง แต่ถ้าดูจ้องจ้องบีดเนี่ย คือน่าจะเป็นแดงแต่ ไม่เล่นเลยนะคะ เพราะว่า เราได้กำไรมาเกินครึ่งของทุนแล้ว แต่ให้เดาเกมว่าน่าจะแดง